สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นคลิป fight นะคะของเสริมใหม่ของกรีดอนที่มาใน My Turn แล้วเรายังไม่ได้ทำแล้วก็ไม่ได้โชว์ให้ดูนะคะ เราจะมาเจอกับสุดยอด meta นะคะ ช่วงนี้ก็จะดูยูทเบอร์ยาวๆไปก่อนเลยนั่นเองกับคุณเซติโต้นั่นเอง
อืม
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในคลิปนี้ deck ไหนจะเป็นฝ่ายชนะไปนะคะ ก็ฝากน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่ดูอยู่ถ้าชื่นชอบก็กด like กดแชร์ หรือว่าจะกดติดตามกดกระดิ่งอะไรกดให้เรียบร้อยแต่ถ้ายังไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ว่ากันเนาะชื่นชอบเมื่อไหร่ค่อยกดให้เมื่อนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
ชิบ ใบมาได้เลย
มัน มุคาเอะจินกิกับกีโฟกิล่าจินกิจะได้เริ่มก่อน
ใบนอนครับ
ไม่นอนจินกิยูเริ่มก่อนเลย
เย้
ครั้งแรกนะคะของการที่ยูเริ่มก่อน
<laughs> เปลี่ยนหนึ่งใบครับ
เป็นสอง อ๋อได้อยู่ไม่แย่
อืม
แอนอัพแวนกัน เอไซรีวิวไทยเอดะ
ยู โอเคเข้าเทิร์นจั่วครับ ทิ้งชนะเกล ลายุทธหนึ่งแล้วผ่านเลย
เทิร์นจัวหนึ่ง ทิ้งเดซายเดวิลโกมันไลท์โกมันเริ่มหลังจัวหนึ่ง ไปเลยแวนกะ8,000
ไม่กาดครับ
ได้เช็ค คิไรกะค่ะได้ไรกะใส่ไรกะพลังแวนคีแวน
อืม แววาดสกายฟอร์
ผ่านเลย
เทิร์นจั่วครับ ทิ้งเต็มเปส ไลท์สวัสดหนึ่ง เปิดกองสามใบ สองต่ำกว่าคอถ้าเป็นเกรดสามติดชื่อยูให้นำขึ้นมือหยิบสกายฟอร์อาร์มขึ้นมือที่เหลือเล็กใต้กอง
อุ้ยหาเพอร์โซนาได้ด้วยเก่งจัง
เปิดเจอหมื่นแวนเลยครับ
10,000งั้นเราการ์ดก่อนเลยยังไม่รับการ์ดได้ไรกะเมื่อกี้เลย
ฮิวทิกเกอร์ฮิวหนึ่ง พลังแวนผ่านเลย
หยิบเพอร์จากกลุ่มขึ้นได้ด้วยเจอหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ อ่ะทิ้งเป็นฮิลทิกเกอร์ ไลท์ โบช็อคสกิลโชกีดอนในไลท์เด็กได้จวบการ์ดหนึ่งใบง่ายไหมล่ะแค่นี้เอง
อืม
ถ้าไม่ใช่กีดอนไม่ได้จั่ว แล้วเราก็ตีแวนค่ะ10,000
ไม่กาดครับ
เอาไปอีกดอกเนื้อง ไม่มี
หนึ่งดาเมจ โอ้
อ๋ออยู่ในหลุมสองหาไปหนึ่งโอเคออกมาแล้วครบแล้วผ่านเลย
แอนจัว
หยิบอะไรดีหยิบอะไรน่ะจะหยิบ ฟอร์มไหน
เวเวิร์ดไลท์ หนึ่งบาส หยิบเปสครับ เวเวิร์ดโดด เยี่ยมมากเลย ตกทิ้ง
เยี่ยมมากเลย
คอเซฟอนน่าครับ ขยับขึ้นเวเวิร์ด battle เลยครับ แค่นี้ 10,000 van ครับ van เป็นยูทเบิร์ก บวก 2,000
ยูสเบอร์ ไอ้นี่จากอะไรดี ยากอันนี้ หนึ่ง damage ก่อน ไม่มีมุกะ
13,000 van ครับ
กาโด critical trigger สองได
คีออเวเวิร์ดครับ ฮิวออเวเวิร์ดครับ
ไม่เอาเวนเหรอ
ไม่ครับ เลเวลเดสเป็นเทมเปสเข้าโซปรับ1ได้จ่าย1บาท2ใบ
ไม่มีให้ติ
ไม่มี ให้เป็นฟรีเดย์กับคิ
โอเค
แถวหน้าปัด5,000 18 1ได้แวนครับ
18โนกาด
1ได้ คีแวนพลังข้าง
สองแดมเกตหนึ่ง เกตหนึ่งโอ้
ข้างตีออก 45,000 2 คิ
หนึ่งสองแดมพีจีฟอนต์5แดมเมจแล้ว
ผ่านเทิร์นเลย
สแตนจัวหนึ่ง
5 damage แปลว่าจะตายแล้วสินะ
ได้เวลา เช้งมือหนึ่งใบ ทิ้งกีดอน ไลท์กีดอน สกิลของเกสองเอามือหนึ่งใบเข้าสู่โซ เอา ไล่ได้ไมเทิร์นเข้าไปเลยไล่ได้สกิลของไมเทิร์นเข้าไปแล้วก็เสิร์ชการ์ดชื่อเหมือนกับไล่ได้เกสองออกมาโบช็อก คอไปเลย แล้วก็ได้เวลาปาซิวไป ไป ไป ไปเลย
ดีไซน์เดวิล
แบบไหนดีแบบหนึ่งคิดก่อน <laughs> คิดก่อน นี่ก็ได้ เก็บอันนี้ไว้แล้วกัน มีบอลช็อคอยู่ในโซนหนึ่งใบบวก5,000แวนตีเลย 18,000
ไม่กาดครับ
หาวินได้ คิ ทั้งหมดให้แวนการ์ด เซคันเช็ค กีดอน
2 damage คีพลังแวน คีพลังแวนโอ้
โอ้สองโซบาสโซบาสไล่ลายเกตศูนย์และเกตหนึ่งดูดซี 1 2 3 4 skill ของเกรดหนึ่งที่ถูกดูด2 counter blast van บวก5,000บวก1 drive skill
โอ้
ของเกรดหนึ่งนกฮูกเก็บหลุมหนึ่งใบเข้า soul เก็บกีดอนเข้า soul ที่นี่ก็ตาย7 damage
โอ้
skill ของเกรดหนึ่งใบนี้มาถูกดูดเข้า soul แล้วแบบปัดกีดอนหงาย1 damage แล้วก็ van ตีรอบที่2ของเธอนี้หมูป่ากระโดดออกมาบวก5,000จากนั้นยังไม่หมด skill ของหมูป่าที่ได้รับจากเจ้าตัวนี้บอกว่าถ้ามีการ์ดหุกคอออกมาจากความสามารถจะบวก5,000ตามตัวเองมี1ใบบวก5,000 van ตี33 2 คี3ได้
โอ้สามได้เลย Perfect Guard ทิ้งเป็น heal trigger
ขอ triple heal หมูป่า กี่สอง คี ให้ข้างนี้33 2 คี
โอเค
ชนไป2ทีแต่เมื่อไหร่วะ
15,000เมื่อกี้ไง
10,000ตีเดีย
15,000
ผ่านเลย
คีออกมาแล้วสี่ใบ stand draw มีกี่ damage
5 dam
Persona ride จั่วหนึ่ง text vanguard drop มือหนึ่งใบ drop คีเปิดสามโอ้ชูไนเซลและก็ไม้ตาย
นั่นอันนั้นฟรีดี
เออฟรีเดย์ไม่ใช่ชูไนเซลอ่ะ เพิ่มมา battle เลยครับ van ตี 23,000
ไม่กัด
twin drive เชไนเซล front trigger แถวหน้าปัด10,000
ฉันขอฮิวเนื้อ อ่ะ ขี่พลังแวน
เลโวเดสครับเป็นเทมเปสเพราะไม่มีกัน แถวหน้าปัด5,000
โอเคไม่มีใดด้วย
จ่ายหนึ่ง counter blast แสดงหัวกองสองใบ เกรดหนึ่งเกรดสามหมูป่าครับ กับใต้กอง โอเค จากนั้นเอาฟีเด้ออกก่อนครับ25ตีใส่ vanguard
เต็ม5,000
van ตีครับ28ไม่มี drive
ข้างนู้นเท่าไหร่
23 33บวกอีก15,000 48,000ครับ
แวนพีจี48หรอ อันนี้ PG ทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งแค่สอง
48,000 ตีใส่
ทิกเกอร์สองใบ
vanguard
53
เฮ้ย ผ่านเธอเลย
stand จัวหนึ่ง persona ride กีดอนจัวการ์ดหนึ่งใบ เอาแหละทีนี้ หมูป่า คอใบนี้ลงจากมือ1 counter blast soul blast 2เป็น heal 1กรีดอนเยอะแล้วเอาออกมาเลย มี1ใบใน soul call ได้1ตัว call ใบนี้ มาลงช่อง rear soul charge 1ชาร์จลงหูก4ตัวก็พอมั้งเนี่ยดูด4อ่ะ คอคิ
โอ้
แล้วก็ battle van ตี skill ตัวนี้เห็น persona มาปัด van 5,000 skill ของเกรด2ใน soul 1ใบบวก5,000เป็น33 2ได้ใส่ van
No guard เลยครับ wave แรก
heal 1
ตีได้
พลังก็ต้องให้ van แหละ ใบที่2หมูป่า
1 damage อีนูคีเอตแองเจิล
skill 2 soul blast นกฮูก2ใบเลย ไม่เคย soul ถึง10 1 2 3 4ปุ๊บ ทำทีละ skill ตัวนี้2 counter blast van บวก5,000บวก1 drive check ปึ้ง แล้วก็มีใครอีก ไม่มีแล้วหมด van ตี skill รอบ2ของ van โดดหมูป่าออกมาหมูป่าบวก5,000จากตัวเอง skill ของเจ้าตัวนี้ใน soul บวกหมูป่าให้อีก5,000 13 23 33 43บวก5,000 48 3ได้
เป็นบวกได้หรือเป็น
บวก1ได้
กระจกทิ้ง heal trigger
triple drive first check เกรด2 second check PG final check คีให้ผลทั้งหมดกับข้างนี้ แต่ฉันไม่ชอบ defensive act เลยอ่ะ อ่ะ
แต่สองทีนะครับ
13 23 3 4 13,000 2คี
นั่น over guard ครับ
อ้าวผ่าน turn
เข้า turn stand and draw
มันหมด turn แล้วมันหมด turn แล้วมันหมด turn แล้ว
เทค van ก่อนเลย ทิ้งมือหนึ่งทิ้งเวเวิร์ดเทอราพีเปิด3ใบครับ คอเซควันน่าที่เหลือเรียงใต้กอง
โอ้มีได้อีกแล้วอ่ะ
เบเวิร์ดครับ soul blast หนึ่ง โดดมาแถวหลัง
มือ6ใบ
มือ5 battle เลย23ครับ
ครีตายเข้ามาเลย
ขี้ตาย 1 2 3
มันเยอะแล้ว
ทวินได กัส พีจี
ไม่มีไม่ยอมดิครบ damage
เลโวเดสยูสเบิร์กเลเวลฟอร์มกัส ทิ้งมือหนึ่งใบครับ ผมเลือกทิ้งเป็นเทมเปสเลย เฮ้ยเดี๋ยวสักครู่นะครับ ต้องเซคอนหน้าก่อนเข้าโซ่ปรับได้เป็นหนึ่งแล้วก็ทิ้งเทมเปสบวกเพิ่มอีก10,000กับอีกหนึ่งได้ แวน23,000 2ได้ครับ
เป็น33 PG ที่หมูป่า
ทวินไดชไนเซล กัตโอ้
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
20ตีใส่แวนการ์ด
15,000
23ตีใส่แวนการ์ด
15,000
ผ่านเทิร์น
แต่จัว
เขารอด จับล่าง
คอจากมือบัตหนึ่ง โซสอง ถ้าฉันโซเรียกไปฉันแพ้เลย จบเกม โซสองใบ คอหนึ่งตัว คอใบนี้ไม่ได้เพิ่มมา คอกระต่าย ตรงไหนก็ได้ช่างมัน เอ้ยทำไมโซแห้งขนาดนี้ อ่ะ battle van ตีมีตัวนี้ใน soul ใบเดียวบวก5,000 18,000เท่านั้น
เพอร์เฟกการ์ดทิ้งชไนเซล
Twin drive คีทั้งหมดกับ van กระต่าย soul blast สอง คู่นี้แหละ1 2 3 4อันนี้จะหายไป5,000เพราะว่าตอนนั้นหายไป ทำทีละ skill ตัวนี้ถูกดูดเข้า soul สอง counter blast บวก5,000บวกหนึ่งได้ ปึ๊บ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วหมูป่า van ตีรอบสองกระโดดออกมาบวก5,000เพราะตอนนั้นถูกถอดออกไปแล้ว แวนไปเลย28 2คี3ได้
28 2คี3ได้ พีจี
เยอะจริงๆ
หมูป่าจีเท่าไหร่
หมูป่าตี18
ทิ้งชไนเซล
3ได้ ไม่มี ไม่มีฮิวหนึ่ง ไม่มี1 2 3 18เดี๋ยวข้างเลยเกม3
เสร็จ
ผ่าน
แอนดรอ
ชนะแล้ว
ไม่มีเพอร์ครับทิ้งฟอนต์เปิดหัวกอง3ใบ เซคอนน่าครับที่เหลือเรียงใต้ชไนเซลครับ1บาทบวก5,000เปิด5ขึ้นมือ
ฮิวเหลือใบ โอเวอร์ยังไม่มี
ขอ over กับพิวนะครับ กล้องเหลือน้อยแล้วตัดไงดี
ไม่ตัดไว้กันแหละ ไม่มีคีย์แล้วหมด
คีผมออกมา1 2 3 4 5 5ใบครับ
ในมืออีกสอง
Battle 23
15,000ได้เดียว
Twin Drive กับ trigger ที่เหลืออยู่ตั้งเยอะ คีออแวนเทมเปส2 damage
PG ตาย
เย
ฉันอม over ไว้ในมือแล้วฉันได้สามบอร์ดนะแล้วมันก็ไม่มีแหละ
้
โอ้ย <laughs> ไม่มีตัวนี้อ่ะมันจนโซ
อ๋อ
ไม่มีกระโดดออกมาให้ดูต่อ
เออ อ่ะ
สนุกเวอร์ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับกรีด้อนแล้วก็ยูทเบิร์กนะคะ ก็เป็นยูทเบิร์กชนะไป สำหรับทุกคนนะคะ ถ้าดูจบแล้วชื่นชอบอย่าลืมกด like กดshare กด subscribe ช่องอายามะด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานั่นเองนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับพี่ขนุนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย